โอ้ยเหนื่อยจังวะเออเออคุณลุงครับกินข้าวยังครับ
เออยังไม่ได้กินเลยลูก
งั้นคุณลุงเอาตังค์นี้ไปนะครับเอาไปหาอะไรกินนะครับ
โอ้ขอบใจนะลูกลุงไม่ได้กินมาตั้งสองวันแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรครับลุงสู้ๆนะครับ
อืมขอบใจนะลูกขอบใจมาก
ครับ
โอ้ยรีบมาเลยแกรีบมาเลย
เออเป็นไงบ้างวะ
เฮียกำลังแปดหมื่นซับอ่ะ
โอ้ยพรุ่งนี้แล้วเนี่ยฉันจะไปหาไหนอีกสองหมื่นซับวะนี่ฉันก็เร่งทำคลิปตลอดเลยนะลงวันละสามคลิปแล้วอะยังไม่พออีกเหรอวะเนี่ย
ฉันก็เหนื่อยไม่แพ้แกหรอกนะช่วยแกคิดคอนเทนต์ช่วยตัดคลิปให้แกลงคลิปให้แกเนี่ยโคตรเหนื่อยเลย
โอ้ยแล้วสองหมื่นซับภายในหนึ่งวันจะทำได้ไงวะเนี่ย
เออฉันว่าพรุ่งเนี้ยพอถึงเวลานัดอ่ะแกก็ไปหาคาซึนะเสร็จปุ๊บก็บอกเขาว่าขอเลื่อนเวลาอีกสักนิดดีไหมวะ
เฮ้ยฉันไปหาคาซึนะอยู่แล้วล่ะยังไงฉันก็ต้องไปตามนัดอะ
เออก็ลองคุยดูเผื่อคาซึนะขอให้เลื่อนได้ว่ะ
ไม่อะถ้าฉันทำไม่ได้ฉันก็จะเลิกชอบคาซึนะให้ได้ว่ะ
เอ้า ทำไมรู้วะทำมาขนาดนี้แล้วนะ
ฉันถือว่าคาซึนะให้โอกาสฉันแล้วนะเว้ยแต่ฉันก็ทำมันไม่ได้เองอะถ้าแค่นี้ฉันยังทำไม่ได้อะฉันว่าฉันก็ไม่คู่ควรกับคาซึนะเขาหรอกว่ะ
เอ้ยแกอย่าคิดมากดิวะแกได้แสนซับเนี่ยไม่ใช่ว่าคาซึนะจะเป็นแฟนแกนะเว้ยเขาแค่จะลองเปิดโอกาสให้แกได้คุยกับเขาเฉย
ก็นั่นแหละแค่นี้ฉันยังทำไม่ได้อะแม้แต่คุยอะฉันก็ไม่มีสิทธิ์หรอก
ๆโอ้แกจะมามีความคิดพระเอกอะไรตอนนี้วะเนี่ย
ฉันไม่ได้จะเป็นพระเอกหรืออะไรทั้งนั้นแหละก็ถ้าฉันมันยังกระจอกอยู่แบบเนี้ยก็ปล่อยให้คาซึนะเขาเจอคนดีๆที่คู่ควรกับเขามันก็ดีกว่าไม่ใช่เหรอวะ
โอ้ยแล้วแต่แกแล้วกัน
ฉันน่ะคงยังไม่คู่ควรกับเธอหรอกกลับมาแล้วครับสำหรับชุดหนุ่มฟาโรห์กับชุดกอจิปีกกลับมาให้ทุกคนได้มาเป็นเจ้าของกันอีกครั้งแล้วบอกเลยว่าครั้งนี้เราจะคุ้มกันมากๆเลยนะทุกคนเห็นไหมพอเราเลือกของรางวัลเสร็จแล้วนะฮะการสุ่มหนึ่งครั้งของเรานะฮะเราจะได้รางวัลโบนัสเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นนะครับผมสุ่มหนึ่งครั้งได้สองไอเทมกันไปเลยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับผมสุ่มแจกหนึ่งร้อยเพชรฟรีๆเพียงแค่ทุกคนกดติดตามและกดกระดิ่งช่อง nnext The Series และพอคลิปใหม่มาให้ทุกคนกดเข้ามาดูในทุกวันและดูตั้งแต่ต้นจนจบและกดไลค์คลิปวิดีโอนั้นและคอมเมนต์ ยู ไอ ดี Free Fire ของทุกคนได้เลยแค่นี้ทุกคนก็มีสิทธิ์ลุ้นหนึ่งร้อยเพชรฟรีๆทุกวันกันแล้วครับ
สวัสดีครับทุกคนครับก็อยู่กับผมนะครับผมไดจิคนเดิมแต่วันนี้เพิ่มเติมคือผมมีแขกรับเชิญสาวสวยนั่นก็คือคาซึนะ
เย้ คาซึนะเองนะคะ วันนี้ก็ต้องขอฝากตัวกับแฟนคลับของไดจิด้วยนะ
หืม ผมเองก็เหมือนกันนะครับ ต้องขอบคุณคาซึนะนะ ที่ยอมมาออกคลิปด้วยกันวันนี้
ขอบคุณไดจิเหมือนกันนะคะที่ชวนฉันมา
<laughs> เอาละครับ วันเนี้ยที่ผมชวนคาซึนะมาวันเนี้ย เพราะว่ามีหลายๆคนในช่องผมอ่ะ เขาจับจิ้นเราสองคนมากเลยอ่ะ คาซึนะรู้ไหม
<laughs> ก็พอเห็นคอมเมนต์อยู่บ้างค่ะ
เพราะอย่างนั้นน่ะ เราก็เลยเปิดถามคนดูในช่องเราว่ามีคำถามอะไรที่อยากจะถามเรากับคาซึนะไหม
อ๋อ
เอาละครับ เรามาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยดีกว่านะครับทุกคน คำถามแรกจากคุณจิงจุ้งลูกไอ้จิงโจ้ ถามว่าสเปคของทั้งสองคนเป็นแบบไหนล่ะครับ สเปคคาซึนะเป็นแบบไหนหรอ
อืม ถ้าถามถึงภายนอกอะเรายังไงก็ได้อะแต่เราชอบคนที่จริงใจ แล้วก็เป็นคนที่ธรรมดาธรรมดาอะไรแบบเนี้ย
อืม ส่วนของผมอ่ะ ก็เอาตรงก็แบบคาซึนะหมดเลยครับ
หืม
<laughs> มาคำถามต่อไปกันดีกว่านะครับผม จากคุณแม่นาคภควโตถามมาว่าโอกาสที่ไดจิกับคาซึนะจะเป็นแฟนกันมีโอกาสไหมคะ เอ่อ สำหรับผมก็ผมชอบนะครับ
อืมเออก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะเรื่องเนี้ย
<laughs> เอาเป็นว่าคำถามต่อไปกันดีกว่านะครับ จากคุณโนบิตะรักคิสุกะนะ เม้นมาว่าอยากให้ทั้งสองคนลองแสดงหนังบอกรักกันหน่อยครับ เอ่อ
อืมลองดูก็ได้
เอ่อ ถ้างั้นก็ลองดูกันเนาะคาซึนะ
อืม ได้ค่ะไดจิ
เอ่อ คาซึนะ เราชอบเธอนะ
เราก็ชอบไดจิเหมือนกันนะ <laughs>
อ้าย
ไอ้ยเสียงดังทำไมฮะเดี๋ยวเจ้าของร้านมันด่านะเว้ย
ดูคลิปไอ้ไดจิเมื่อเช้าแล้วโมโหอ่ะ
เอ้ยแกเห็นแล้วเหรอวะ
เออ เห็นแล้วถึงได้ชวนแกมายิงปืนอยู่นี่ไง
เฮ้ยอย่าบอกนะแกมาซ้อมยิงปืนเพื่อที่ไปยิงไอ้ไดจี้เลยเหรอวะ
โอ้ย ฉันไม่ทำขนาดนั้นหรอก ถ้าเขาสองคนรักกันจริงอ่ะ ฉันก็ต้องยอมหรือเปล่าวะ ก็เล่นคู่ควรกันซะขนาดนั้นอ่ะ คนอย่างฉันอ่ะ จะเอาอะไรไปสู้เขาวะ
โอ้ยอย่าเพิ่งดราม่าเลยเว้ยเพื่อนใจเย็นยังเหลือเวลาอีกห้าชั่วโมงสู้ไหวเว้ยเพื่อน
ห้าชั่วโมงกับหนึ่งหมื่นซับเนี่ยนะ
เฮ้ยแต่ว่าเมื่อวานน่ะจากแปดหมื่นซับอยู่ดีๆมันก็เด้งขึ้นมาหมื่นซับเฉยเลยนะเว้ย
ก็ใช่ แต่นั่นมันเมื่อวาน แต่เนี่ยเหลือเวลาที่จะนัดกับคาซึนะอีกแค่ห้าชั่วโมงเอง แกคิดว่ามันจะทันเหรอ อีกหมื่นซับเนี่ย
เออเรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่ะแต่ฉันว่าทำถึงขนาดนี้แล้วอ่ะแกก็ไม่มีอะไรที่ต้องเสียใจแล้วนะเว้ยถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วแกจะแพ้อะแต่ฉันว่าแกก็สู้จนสุดใจแล้วนะเว้ยเพื่อน
เฮ้ย อืม ฉันก็สู้สุดใจฉันจริงๆแล้วแหละ ถ้ามามองจริงๆ คนธรรมดาอย่างฉันอ่ะ อย่างน้อยได้มีโอกาสได้เจอคาซึนะ ได้คุยกับคาซึนะ แถมยังได้มาลองทำเรื่องบ้าๆอะไรแบบนี้อีกอ่ะ แค่นี้มันก็โคตรโคตรคุ้มสำหรับฉันแล้วอ่ะ
อืม ฉันว่ามันคุ้มมากเลยเว้ยเพื่อน อย่างน้อยอ่ะแกก็ได้อยู่ในความทรงจำของคาซึนะเขาแล้วนะ
อืม ขอบใจด้วยที่แกอยู่ข้างฉัน คอยช่วยฉันมาตลอดอ่ะ
เออ ฉันก็ช่วยแกด้วยทำเพื่อเงินด้วยแหละแต่เรื่องเงินอะเรื่องรองๆเว้ย
โอ้ย
ช่วยแกเรื่องหลัก
อืมโอเค งั้นเดี๋ยวฉันจะไปหาคาซึนะ แล้วก็จะไปบอกกับเขาว่าฉันทำไม่ได้ และก็จะขอบคุณเขาที่ยังให้โอกาสฉันอ่ะ เออ คาซึนะครับ มาแล้วครับ
เอ้า นี่ยังไม่ถึงเวลาเลยไม่ใช่หรอ เหลืออีกตั้งสิบนาทีแน่
เออ คงไม่ต้องรอแล้วหรอกครับ เมื่อกี้ก่อนผมจะออกจากบ้านมา มันมี เก้าหมื่นห้า ขาดอีกตั้ง ห้าพัน อีกสิบนาทีมันไม่ทันหรอกครับ
เอ้า แบบนี้ก็แสดงว่าไม่ครบแสนซับอะสิ
ครับ ผมทำไม่ได้ <laughs> แต่ไม่เป็นไรเลยครับ แค่นี้ผมก็ดีใจแล้วที่ยังได้คุยกับคุณคาซึนะแบบนี้ แล้วก็ยังได้รู้จักคุณคาซึนะอีก ต้องขอบคุณคุณคาซึนะมากเลยนะครับ ที่ยอมลดตัวมาให้โอกาสคนแบบผม ผมไม่เสียใจเลยครับ ผมดีใจด้วยซ้ำที่ครั้งหนึ่งในชีวิตของผมอะยังได้พยายามเพื่อคุณคาซึนะแล้วครับ ยังไงต่อจากเนี้ยคุณคาซึนะดูแลตัวเองดีๆนะครับ ผมอะก็ขอให้คุณคาซึนะมีความสุขนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ยแก
<coughs> ไอชูยะ แกมาทำไม
แกถึงแสนซับแล้วเว้ย
แกอย่ามาล้อเล่นได้ไหม
จริงๆ
มันจะไปถึงได้ไง เมื่อกี้ฉันดูอ่ะ เก้าแสนห้า ห้าพันซับ มันจะมาจากไหนวะสิบนาทีเนี่ย
ระหว่างที่วิ่งมาหาแกเนี่ย ฉันก็สงสัยเหมือนกัน ก็เลยไปหาดู แกจำไอ้ขอทานเมื่อวานที่แกไปให้เงินเขาได้ไหม
เออ อืม
คนนั้นน่ะเขาทำช่อง YouTube เว้ย มีคนติดตามเขาตั้งหลายล้านน่ะ แล้วเขาก็ทำคลิปทดสอบสังคม แล้วก็มีแกไปให้เงินเขาแค่คนเดียวเลย พอเขาลงคลิปก็มีคนดูในช่องแกที่จำแกได้ก็ไปคอมเมนต์ที่คลิปนั้น ทำให้คนอื่นๆอ่ะเขาตามมาช่องแกเพียบเลยเว้ย
เออ จริงเหรอวะ
เออ
อืม แล้วคนนั้นน่ะคือพี่ชายเราเองแหละ
ฮะ
ฮะ งั้นก็แสดงว่า
ผมครบหนึ่งแสนซับแล้ว
เออ
ได้ลองคุยกับคาซึนะแล้ว
ความน่ารักของเธอมันทำใจเลย อีกหน่อยมันคงต้องไว้ต้องเธอเธอทำไมนะจึงดูดี คนอย่างเธอคงมีคนจีบ
<coughs> สวัสดีครับทุกคนเงียบๆนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปแกล้งแฟนของผม โดยการที่ผมจะพูดแต่คำว่าไม่ เริ่มกันเลย <coughs>
หืม มีอะไรเหรอ
ไม่
หืม ไม่อะไร
ไม่
นี่ โลชิ ทำอะไรเนี่ย
ไม่
หืม อย่าเพิ่งเล่นดิโลชิเขากำลังทำความสะอาดรูปปั้นอยู่ไม่เห็นหรอ
ไม่
ไม่เห็น
ไม่
โอ๊ยชักจะรำคาญแล้วนะหยุดพูดไม่ได้แล้ว
ไม่
นี่โลชิกวนเหรอฮะเดี๋ยวนี้
ไม่
ก็กวนอยู่ชัดๆอะทำแบบเนี้ยเขาไม่รักแล้วนะ
เออไม่
<laughs> บอกให้เลิกพูดไม่ได้แล้ว
เออไม่
โลชิ
ไม่
อืมได้จะเล่นแบบนี้ใช่ไหมงั้นวันเนี้ยก็แสดงว่าจะไม่กินข้าวใช่ไหม
ไม่
เออพูดแล้วนะงั้นวันเนี้ยก็ไม่ต้องกินข้าว
เออไม่
อืมดีถ้างั้นวันเนี้ยก็จะนอนในบ้านเหมือนเดิมใช่ไหม
เออไม่
เออพูดแล้วนะงั้นวันเนี้ยก็ไม่ต้องนอนในบ้าน
ไม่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 
โอ๊ยรำคาญละไปไหนก็ไปเลยไปจะทำความสะอาด
ไม่
นี่ไม่เล่นแล้วโลชิเขาไม่ว่าง
ไม่
ถ้ายังไม่เลิกพูดอ่ะจะไม่รักจริงๆแล้วนะ
เออ ไม่
เขาไม่รักโลชิแล้ว
ไม่
งั้นก็เลิกพูดไม่ดิ
ไม่
โลชิสรุปแล้ววันนี้จะไม่เลิกพูดคำว่าไม่ใช่ไหม
ไม่
ได้ถ้าจะไม่เลิกเล่นแบบนี้นะตอนแรกอ่ะกะว่าจะถ่ายคลิปอาบน้ำกับแฟนครั้งแรกสักหน่อยแต่ดูแล้วโลชิคงไม่อยากถ่ายหรอกเนาะ
เออ ไม่
อืมโลชิไม่ถ่ายงั้นไปชวนไดจิถ่ายดีกว่า
เออเดี๋ยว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 เออทุกคนครับไม่เอาเลยดีกว่านะครับขืนพูดต่อไปผมเสียแฟนให้คนอื่นแน่ไปก่อนนะครับเออคาสึนะอาบน้ำกัน